ในที่สุดก็หาเจอแล้ว เบนซ์อาร์เจนตินา สุดคลาสสิกเลย ช่วยกด sub สู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับดำเนินเจดีและชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ วันนี้ดำเนินเจดีต้องขอขอบคุณบริษัทนครชัยขนส่งและคุณพี่พอขอรอเจดีนะครับ ที่อนุญาตให้เราขึ้นถ่ายรถคันนี้ วันนี้เราจะมาถ่ายสายราชสีมาเชียงคานนะครับ สาย แปดศูนย์แปด ปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไร
สำหรับวันนี้ที่เรามาถ่ายก็คือรถสาย แปดศูนย์แปด เบอร์ สิบเอ็ด ปหนึ่ง ซึ่งมีเส้นทางโดยเริ่มต้นจากบขสใหม่นครราชสีมา ผ่านชัยภูมิ แก่งค้อ ภูเขียว ชุมแพ ภูกระดึง วังสะพุง เมืองเลย และอำเภอเชียงคาน เดี๋ยวดำเนินใจดีจะพาเข้าไปดูภายในรถ รถคันนี้เป็นรถเบนซ์ทรงอาร์เจนตินาสุดคลาสสิกเลย อ่า คันนี้เป็นรถถุงลม เครื่องน่าจะ สองร้อยแปดสิบ แรง หรือ สามร้อยยี่สิบ แรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยดีกว่า ถ้าได้ขึ้นชื่อว่านครชัย ไม่ว่าจะเป็นนครชัยแอร์ นครชัยทัวร์ และนครชัยขนส่งนี้ จะต้องขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดภายในตัวรถ และภายในห้องสุขภัณฑ์ ส่วนเบาะและภายในรถ คันนี้เป็นรถที่ต่อมาจากอู่เบนซ์ธนบุรี ก็จะเป็นไปตามมาตรฐานของเบนซ์ธนบุรี ซึ่งเรียบง่ายสวยงาม คลาสสิกตามแบบของนครชัยขนส่งเลย ในส่วนความสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซน ก็ยังเดินได้อย่างสะดวกสบาย
ครับ เดี๋ยววันนี้ดำเนินเจดีมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนนะครับ นี่ความกว้างของรถนะครับ ยังเดินได้สบาย เดี๋ยวดำเนินเจดีจะพามาดูเบาะนะครับ ว่านั่งแล้วเป็นยังไงระหว่างคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนเนี่ยนะครับ นี่คือช่วงที่ ที่เรายังไม่ได้เอนเบาะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองการเอนเบาะดูว่าเป็นยังไง นี่ก็ได้ขนาดนี้เลยนะครับ ก็ถือว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับ เข่าก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับสำหรับรถสายนี้นะครับ นั่งขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่างๆภายในรถกันดีกว่า
ส่วนภายในรถก็จะมีหิ้งไว้สำหรับเก็บสัมภาระในระหว่างเดินทางซึ่งเป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่มาก สามารถนำติดตัวมาไว้ภายในรถได้เลยส่วนในรถคันนี้ก็จะมีห้องน้ำสุขภัณฑ์ภายในตัวรถและสะอาดสะอ้านมากตามสไตล์ของนครชัยขนส่งเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถรวมๆกันเลยว่าสวยงามขนาดไหน สะอาดสะอ้านอย่างไรเมื่อดูภายในรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดำเนินเจดีจะพาไปดูรอบคันของรถคันนี้เลยว่าสุดคลาสสิกขนาดไหนกับรถทรงอาร์เจนตินาหากท่านใดสนใจจะเหมารถนครชัยขนส่งไปทัศนศึกษาทั่วเมืองไทย เดี๋ยวดำเนินเจดีจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบริษัทนครชัยขนส่งด้วยนะครับ และคุณพี่พอขอรอเจดีที่อนุญาตให้เราขึ้นไปถ่ายบนรถเพื่อทำคลิปนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราด้วย ชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยว เพื่อเป็นกำลังใจในการตามหาถ่ายรถบัสสวยๆต่อไป